จ้ายายแดงก็มาถ่ายกลางทุ่งนาถูกไหมแล้วค่ะเนาะ อันนี้มัน ดอกแบบฟักเนาะค่ะเนาะ สวนดอกฟักเพิ่น ขออนุญาตเพิ่นแล้วค่ะถ่ายละนะ โดยวิว ทุ่งนาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ข้าวก็สวยเนาะค่ะเพิ่นน่ะ นี่ก็เป็นเถียงนาเพิ่นจ้ะนะ เถียงนาอยู่ชั่วคราวค่ะเพิ่นก็ อืม อดบ่ได้ค่ะดูห้องน้ำก่อน <laughs> เป็นอสมเด้ค่ะก็เลย ต้องดู จ้ะมันดูวิวตรงนี้สวยเนาะค่ะเนาะ วิวก็สวย ติดถนนใหญ่ค่ะ อ่า แต่ก่อนนี่บ่มีถนนเนาะค่ะ ตรงเนี้ย ก็เป็นในกลางทุ่งนาแต่นี่เพิ่นตัดถนน โอ้ ตัดถนนได้สวยค่ะ กลางทุ่ง ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำ ถนนถนนเส้นนี้ไปสี่แยกคอนสารนะคะ อ่ายายแดงคนงามก็ได้ มาพาดูวิวคอนสารนะคะ ยังมีวิวสวยๆงามๆอยู่ต้นไม้ก็หลายเนาะค่ะเนาะ ดินดำน้ำซุ่มดีอยู่ค่ะคอนสารนะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อค่ะเด้อแถวคอนสารเนี่ยมีที่เที่ยวหลายค่ะ ยายแดงก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งเดี๋ยวต่อไปยายแดงคลิปต่อไปยายแดงไว้ พาไปเบิ่งวิว สวยๆเพิ่นทำขึ้นใหม่ ยายแดงยังบ่ได้ไปเห็น ตอนนี้ยังบ่ได้ไปค่ะ ถ่ายข้างถนนทางให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้นกฐินก็หลาย นะคะ นี่ค่ะเพิ่นตัดถนนกลางทุ่งนาไปเสื้อจะนั่นน่ะนะ ดีเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นห้างน้อยเพิ่นค่ะ ใครเคยอยู่แบบนี้บ่ ยายแดงเคยอยู่เด้แบบนี้อยู่กลางทุ่งนา ค่ะจบ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้าสวัสดีจ้า